จนถึงวันนี้ ชาวบ้านชาวช่องที่เขาเดือดร้อนที่เป็นฐานเสียงของมึงเนี่ย เคยเห็นหัวพวกมึงไหมมึงคงรู้นะเดี๋ยวหย่อนไปอีกหนึ่งหมื่นก็โงหัวไม่ขึ้นเลือกมึงมาอีกเขาก็เลยรู้ไงว่าประชาชนน่ะเป็นฝุ่นใต้ตีนของเขาเขาไม่สนใจปรากฏเนี่ยทุกคนเลยนะถามดูนะฮะเชียงใหม่เชียงรายแม่แสเชียงรายแม่สายลำพูนพะเยาน่านเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าปีนี้ที่ท่วมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยว่าน้ำท่วมเนี่ยเยอะขนาดนี้ ฟัง
พูนนะคะก็ น้ำจากเชียงใหม่ก็จะไปแต่ว่าไม่ได้ท่วมเยอะนะคะเพราะว่าน้ำก็จะเคลื่อนตัวไปลงที่เขื่อนภูมิพลแล้วก็แม่น้ำโขงด้วยค่ะ
แถวนี่เตอ แล้วบัดเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันขึ้นมาเห็นเจ็ดหนักเจ้า ในบ้านก็ขึ้นสูงแล้วเจ้าอ๋อ
อย่างมันมันเข้ามาท่วมตั้งแต่วันไหนอะคะ
เข้ามาท่วมว้าตอนแมลงอะเจ้า
วาน
เมื่อวานเจ้าเออเขาก็เขาก็คิดมาถึงว่ามันจะขึ้นโวยกันถึงขนาดนี้อ่ะ เก็บของก็ตันหงตันหงอ่ะแจ้น้ำไปเจ็ดหนักอ่ะเดี๋ยวนี้เออ
ก็เริ่มขึ้นทีละนิดละนิดครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ขึ้นเยอะมาก ขึ้นเยอะมากเลย จนจน จาก จาก เท้า ดึกดึกมาขึ้นถึงหัวเข่าเลยครับ ครับ
นี่ไม่ใช่หัวเราะประชาชนนะ หัวเราะข้อมูลมึงไงอีโพยทองทวย ก็เชียงใหม่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าโหอยู่มาไม่เคยท่วมขนาดนี้คือมันท่วมแต่นี่มันท่วมแบบที่หมายวายป่วงอ่ะ อืมลำพูนเนี่ยมันก็ยังบอกว่าเนี่ยท่วมไม่เยอะ จัดการเตรียมรองรับไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อมเฮ้เลย เออไอ้นี่ลำพูนอันนี้ไม่ให้ดูเนี่ยคลิปต่อไปเนี่ยไม่ต้องมีเสียงก็ที่ให้ดูอะ ว่าลำพูนมันท่วมขนาดนี้เนี่ยดูเนี่ยมันบอกว่าท่วมไม่เยอะ เนี่ย อันนี้ลำพูนวันที่แปดตุลาคม วันนี้ลงแล้ว เอาวันที่ท่วมอ่ะ ก็จะท่วมอะค่ะก็ไหนจะ แม่น้ำปิงเนี่ยนะ ก็จะมาลำปางลำพูนนะคะก็ท่วมแต่ท่วมไม่เยอะ แค่ไหนถึงเยอะวะเนี่ยไม่เยอะ มึงไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลยเหรอ ก็คงจริงอ่ะเพราะยังไงก็เลือกไง ก็ขอให้คุณมีความสุขความสบายกับเดือนสิบสองน้ำนองตลิ่งคะแนนไหลมาเทมาห้วนห้วนเนี่ยเออ เนี่ย เนี่ยลำพูน ตัวไม่เยอะ ก็ไม่เยอะกันเนี่ย ไอ้นี่ลำพูนนะตัดฉับมา ผมมาถามกรุงเทพท่วมไหมจ๊ะณวันนี้ ถ้าน้ำเขาเรียกน้ำท่าฮะมันมีน้ำฝนกับน้ำท่าน้ำท่าคือน้ำอย่างเงี้ยน้ำแม่น้ำเนี่ย น้ำฝนเนี่ยก็คือให้ตกจัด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 เดี๋ยวจะตกอย่างเงี้ย ตอนนี้น้ำมันเต็มตลิ่งแต่ว่ามันอยู่ในความควบคุมของการระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้กลมๆนะระบายอยู่ที่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบวกลบ บางวันก็ระบายแบบ สองพันสองร้อย อย่างเงี้ย บางวันก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ยแต่กลมๆอยู่ที่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งถือว่าเยอะนะฮะแต่จะบอกว่าจะปล่อยให้ท่วมมิดหลังคาปทุมธานีเนี่ยไม่ ท่วมระเบียงท่วมนั่นท่วมนี่แล้วแต่วันแต่ที่มันจะมีตัวแปรคือน้ำฝน รวมทั้งกรุงเทพด้วย อ่ะมาดูสิกรุงเทพจะท่วมไหมไปฟังผู้ว่าทะเลตะบีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีจ้า
การปล่อยไปจากเขื่อนเจ้าพระยาลดลงละลดลงฮะลดลงห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อนาทีก็สถานการณ์ก็ดูมีทรายที่ดีขึ้นน้ำฝนเองก็ยังล่องอยู่ภาคใต้ก็ยังไม่มีฝนเติมเฮ้ยที่กังวลอย่างเดียวคือเรื่องน้ำฝนตั้งแต่ช่วงนี้ถึงปลายตุลาถ้าไม่มีฝนก้อนใหญ่เข้ามาว่าเราก็น่าจะรอด
กทมก็เตรียมกระสอบทราย
โอ้เตรียมหมดแล้วแจกหกแสนใบไปแจกตัวนี้ก็จ่อยแจกลงตามชุมชนเปราะบางที่อยู่นอกเขื่อนกั้นน้ำ
เตรียม
ก็ลงไปกันหมดแล้ว
อาจารย์เดี๋ยวเฝ้าดูช่วงน้ำทะเลหนุน
อ่ายี่สิบตุลาแต่ว่ามันถ้าเกิดไม่ป้ากับน้ำเหนือก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับ
ค่ะ
ระบายน้ำอะไรยังไงแบบเซตเอาไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะผมว่าหัวใจคือความเอาใจใส่อะจริงแล้วเนี่ยเรามีมีท่อระบายน้ำเนี่ยหกพันกิโลเมตรเนี่ยมันต้องเอาใจใส่ทุกจุดต้องลอกคลองต้องลอกคลองก็มีสองพันกิโลมันต้องเนี่ยเอาใจใส่แล้วเอาน้ำออกไปน้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดมันจริงแล้วจุดที่มันมีจุดตันจุดเดียวมันอาจจะทำให้ท่วมเป็นบริเวณกว้างได้ทั้งหมดที่ผ่านมาเราก็ลุยกันตลอดวันที่ผ่านมาเราลอกท่อไป สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรเราลอกคลองใหญ่จะสองร้อยกิโลเมตรเราเปิดทางน้ำ สองพัน กิโลเมตร มันเป็นเรื่องเส้นเลือดฝอยกันเลยอ่ะอุโมงค์เรามีแค่ จุดเก้า กิโลเมตรนะมันอุโมงค์เนี่ยใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ครอบคลุมมันต้องทำสองอย่างให้มันประสานกัน
อันนี้นะเราก็มีคลองอยู่ สามพัน กิโลเมตรมีท่ออยู่ สองพัน กิโลเมตรเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดกลางเส้นเลือดฝอยแจกกระสอบอีก สองแสน กระสอบละถ้าฝนไม่ตกนี่ตกลงนะโอ้โห นี่เป็นเทวดามาเลยตอนหาเสียงเนี่ยศึกษางานมาสองปีทำงานได้ทันทีโอ้ยลงมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ตอนนี้ต้องมานั่งลุ้นนะเว้ยต้องจุดธูปนะเผาพริกเผาเกลือว่าฝนจะตกไหม ต้องมานั่งลุ้น และที่ผ่านมาเนี่ยสองสามวันเนี่ยหรือวันนี้ก็ไม่รู้ฝนตกเนี่ย เป็นไงจะลาดกระบัง ลาดกระบังแห้งดีไหม ห้วยขวางหวานเจี๊ยบดีไหม อุดมสุขเป็นไงจ๊ะ มีนบุรีเป็นไงบางนาสุขุมวิท ลาดพร้าว